สวัสดีครับวันนี้มาให้อาหารปลาปรากฏว่า ปลาผมหนีครับตรงนี้ตรงน้ำไหลนี่ครับเมื่อกี้วิ่งมาไม่ทันเลยครับโอ้ นี่ครับ เมื่อกี้ผมเห็นปลามันกระโดดขึ้นมาตรงน้ำไหล เริ่มหนีไปแปลงหน้าผมนะ โอ้ มือเขียนอยู่กระโดดอยู่เมื่อกี้แสดงว่ามันมา ออกนอกข่ายมานี่เนาะ หนีไปตรงนี้นะครับเมื่อกี้ วิ่งมาไม่ทัน แสดงว่าปลาหนีหลายแล้วสินี่ เดี๋ยวมาให้ปลาอาหารปลาในกระชังครับผม ลูกปลาก่อน วันนี้แดดแล้วครับเมื่อวานในฝนตก ไม่ได้เอ้ย ธรรมชาติเนาะ เขาก็หนีไป อ้าวกินลูกกิน อีกมุมหนึ่งนะครับแต่มืดๆนะมุมนี้ เดี๋ยวต้องไปถ่ายนะอ่ะ หนีอีกแล้วปลาผมจะไปอีกแล้ว โอ้ ไม่ไหวเลยครับ ปลานี้ตลอดเลย น้ำมันล้นคันนานะครับเพื่อนๆน้ำมันล้นคันนาตรงนี้นะครับ มันก็เลยหนีเมื่อกี้กระโดดจะหนีแล้ว เดี๋ยวหน้าลงมามันก็คงจะลงมาบ้างเนาะ น่ากลัวเมื่อวานนี้น่าจะหนีไปเยอะแล้ว เมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวัน อ่ะมีลูกปลาตายไปตัวหนึ่ง ตัวเย่ไปแล้วตัวหนึ่งครับตรงนั้น ไม่รู้จะเกิดจากสาเหตุอะไรเดี๋ยวคงต้องตักออก เดี๋ยวต้องเข้าไปข้างในก่อนนะครับเพื่อนๆว่าเดี๋ยวต้องไปให้อาหารปลาตัวนี้ปลาใหญ่ด้วยครับ เมื่อกี้เห็นปลามันกำลังกระโดดก็เลยวิ่งมาลัดแต่ว่าบัวใดครับผม มันไปแล้ว เอาละครับเดี๋ยวมาให้อาหารปลากลุ่มใหญ่ก่อนนะครับทีนี้ เมื่อกี้ไปแล้ว อ่ะกินอาหารเออ กินให้บนอกบัน วันนี้มันแดด แดดโผล่ตอนตอนเช้าน่าจะกินบ้างมันไม่ได้กินมาหลาย วันเมื่อวานฝนตกมันไม่ได้กิน นี่ครับเริ่มขึ้นมากินแล้ว ข้างหลังด้วยมีปลากินเลย เอาละกินแล้วครับกินแล้ว ข้างหลังก็มีปลากิน ปลาเตรียมตัวหนีเลย จากบ่อผม นี่ครับฝั่งนี้ ไม่น่าให้อาหารเลยฝั่งนี้เตรียมตัวหนีแล้วนี่ นี่ครับ กินกินเลยปลาตะเพียน ร่อนไว้ก่อน มันคือหมุดตาข่ายได้ตาข่ายเรา บ่ได้เอาถมดินอันคักวันใดครับ จะต้องหาอะไรมากั้นสักหน่อยครับโอ้ เห็นกับตาเลยเมื่อกี้นะครับ หนีครับหนี นั่นน่ะไปแล้วปลาหมอ โอ้ นะครับนั่นนะ นั่นน่ะปลาหมอนะ เดี๋ยวผมไปจัดการมันก่อน โอ้ เดี๋ยวครับโอ้สองตัวสามตัว ปลาหมอจะหนี โอ้ไปเก่งปลานี่ เบิ้งสาวมาปล่อยให้สิหนี เสียเพิ่นไปปิ้งก่อนนะ ไปไหนละกลับลงไปแล้วบอก นั่นน่ะนั่นนะครับชะลออยู่นะหัวอยู่มะเลาะมะเลาะอยู่นะ นะครับ หนีเก่งแท้ปลาเนี่ย พวกปลาตะเพียนไม่เท่าไหร่ครับ นั่นนะหัวมันนะครับ หัวปลาหมอนะครับนะนั่นนะ นะเตรียมขึ้นมานี่นี่ขึ้นมาอีกแล้ว เนี่ยลองสุดตัวนี้ครับ เบิ้งผมสิจับเอาไปปิ้งกันนะ คือจังไดแท้ตกซะว่าคนตกน้ำซะว่าบัด เบิ้งเบิ้ง โอ้ยบ่ได้ กลับลงไปแล้ว โอ้ยจับไม่ได้ครับ มาออกันอยู่ตรงนี้รออยู่นี่ ป้านี่แย่แท้วะ หนีใช่เลย อืม ให้อาหารตลอดยังจะหนีเราอีก อ้อ อ้อ เดี๋ยวต้องไปหาไอ้ที่ดักปลามาใส่ครับ นี่ครับตอนนี้ผมใส่กับดักไว้แล้วนะครับผม ปลามันชอบหนีเลยใส่รอบไปเลย <laughs> ดักไว้ นะครับ แต่ตอนเย็นค่อยมาดูว่ามันจะติดไหม ผมว่ามันต้องติดปลาหมอแน่นอนครับเมื่อกี้สองสามตัวมันจะขึ้นอยู่ นะครับนี่ก็ให้อาหารปลาไปแล้วในกระชัง ก็น่าจะอิ่มแล้วนะครับส่วน คลองไส้ไก่นั้นผมก็หว่านอาหารไปหมดแล้วนะครับ ปลาก็กิน กินจนอิ่มแล้วครับจนลงแล้ว เดี๋ยวต้องไปทำภารกิจ หมูต่อครับ นี่ครับ บรรยากาศ ตอนสายๆนะครับของวันนี้ หลังจากไปทำบุญนะครับที่วัดมา ในวันเสาร์ก็มาให้ทำบุญกับปลาต่อ ให้อาหารปลาครับผม นะครับลงไปแล้วครับมัน มีหญ้ามีอะไรกินเยอะช่วงนี้ปลาตะเพียน มันก็ไม่ค่อยอะไรกับอาหารมากมายนะครับ แต่ก็กินครับก็กินอยู่ มีกลุ่มลูกปลาทางนู้นอีกกลุ่ม อยู่ข้างนอกขายอีกกลุ่มหนึ่งไม่รู้ออกไปได้ยังไง ดูครับเมื่อวานนี้น้ำขึ้นดูดูขอบ ขอบนั้นนะครับขอบตาข่ายสีฟ้าผม ลอยข้ามน้ำนะครับน้ำลดลงเร็วมากเพราะผมวางท่อไว้ตรงนู้นครับมุมนู้น ให้น้ำไหลลงไป มันล้นเอ่อแล้วปลาผมหนี นี่ครับ ตาข่ายเมื่อวานนี้ก็เหมือนกันได้ยกขึ้น อันนี้น้ำก็ลดแล้วล่ะ ก็โอเคนะครับผม บรรยากาศดีทีเดียวครับ หลังจากฝนตกทั้งวันเมื่อวานวันนี้ก็ มีแสงแดดแล้วนะครับผม มีแสงแดดขึ้นแล้ว ก็ฝากขอบคุณด้วยครับนี่ครับปลาใหญ่ขึ้นกินน้ำกินอาหาร นี่ครับขึ้นมากินนี่ครับขึ้นมากินละ มีน้ำหางดีดปั๊บ มันจะเป็นปลา ปลากลายอะปลาตองกลาย เอามาปล่อยไว้ตัวหนึ่ง โอเคนะครับขอบคุณมากๆครับโอ้ต้นสักทองผมใบใหญ่มากเลยเพื่อนๆถ้าไปใช้ชีวิตในป่านี้ เอามาทำผนังทำหลังคาได้เลยนะครับ แทงยอดดีเหลือเกินหน้าฝนพอหน้าร้อนก็ หยุดชะงักการเจริญเติบโต โอ้ยล้มล้มล้ม มีเชือกเลยตอนนี้ นี่ครับแทงยอดดีเหลือเกินดีแล้วครับได้โตเร็ว เป็นร่มเป็นเงาปลูกเอาเงาเอาร่มให้ฉัน ไม่ได้เอาประโยชน์อะไรนะครับ เพราะต้นเดียวจะเอาไปทำก่อสร้างก็ไม่ได้ โอเคนะครับเพื่อนขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับให้อาหารปลาเช้านี้ครับ สวัสดีครับผม